ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับพบผมbabaplayวันนี้เรามีข่าวอัปเดตของสองเกมใหญ่ที่ เอ่อเขามีวันเขาเรียกเปิดตัวหรือว่าเปิดอัปเดตชนกันนิดหน่อยสำหรับเกมรุ่นพี่อย่างเช่น Moonlight Blade Mobile แล้วก็เกมรุ่นน้องอย่างเช่น Justice Mobile ที่หนึ่งเกมเขากำลังจะเปิด Open Beta อีกหนึ่งเกมจะอัปเดตข้อมูลใหญ่ ดังนั้น ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีผมก็เลยเอาข่าวของทั้งสองเกมแม่งมาชนกันเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็อยากจะงัดหน้ากันเออดังนั้นผมก็จัดให้ก็คือตั้งเวทีให้เพื่อมาอัปเดตมางัดกันให้มันรู้ไปเลยว่าเป็นยังไงแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับเท่าที่ผมดูข้อมูลคร่าวๆมาทั้งสองเกมน่าสนใจทั้งคู่ไม่มีเกมไหนด้อยไปกว่าเกมไหนระบบเกมไหนดีไปกว่าเกมไหนเพราะมันมีความเป็นเอกลักษณ์ของทั้งสองเกมถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะมีระบบอะไรคล้ายๆกันโอเคเริ่มแรกเรามาดูคลิปล่าสุดจากเกมของ Justice Mobile ก่อนดีกว่าเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทางทีมงานเขาปล่อยมาเพื่อเป็นการเน้นย้ำให้กับชาวยุทธหรือว่าคนที่จะเล่นเกมนี้ได้รับรู้ว่าเกมนี้เด่นๆเลยก็คือความหลากหลายของวิชาคุณสามารถ เรียนวิชาอะไรก็ได้ศึกษาวิชาอะไรก็ได้สับเปลี่ยนวิชาอะไรก็ได้เพื่อความหลากหลายในการออก skill แล้วก็ใช้เป็นจังหวะในการชิงความได้เปรียบของศัตรูอะไรนู่นนี่นั่นก็ว่าไปโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูพร้อมๆกันครับไปอ่ะนี่ผมขอลดเสียงนิดนึงนะครับเนี่ย ก็กราฟงกราฟิกไม่ต้องพูดถึงก็คือ number one ทั้งคู่นะครับระหว่าง Justice กับอ่า Moonlight Blade อันนี้ก็จะเป็นแบบ cutscene มีจิกตังยาจกหน่อย ขอทานครับ เขาบอกว่า
既如此，
ไหนๆก็ให้ตังลุงแล้วลุงก็มอบคัมภีร์
我便以秘籍相赠。
เดชเทวดาให้เลยครับเออเอาไปตัดหำซะ
江湖门习武之道
ก็ดีใจครับ
尚成。
ได้ตัดหำก็ไปแล้วนี่ฝึกเลยครับ ได้มาไม่รู้เขาเขียนผิดเขียนถูกนะ
武学之道，为天下万象，
ฝึกก่อนเออ ก็สามารถเรียนวิชาได้นี่คือจุดเด่นของเกมนะครับ
平心一念，心领
ไปเรียนวิชาในที่ต่างๆได้
神会。
สับ skill ได้เกือบอิสระ แต่ว่าไม่ถึงขนาดเก้ายินนะครับ เพราะว่ามีหลายๆท่านบอกว่าเก้ายินนู่นนี่นั่น ผมจะบอกว่าเก้ายินมีระบบเป็นของตัวเองแบบอิสระกว่าอะไรประมาณนี้แต่เนี่ยน้องๆใช้คำว่าน้องๆนี่ก็มีวิชาแบบหายตัว
武学之用，在于仗义行侠，强制脱身。
มีวิชาแบบซ่อนอะไรประมาณนี้เป็นก้อนหิน แล้วก็เรียนแบบน้องเออ
江湖门派和各大流派
น่ารักเหมือนกันอะไรประมาณนี้เอาไว้แอบนะครับประมาณนั้น
皆有独门秘学，
คือมันไม่ถึงขนาดเป็นแบบเก้าหยินที่แบบวิชาแบบอิสระโคตรๆแต่นี่มัน
任你修习。欲学别派要义，
น้องๆให้ประมาณ
本领暂时
เจ็ดสิบ แปดสิบ ประมาณนี้
取
อันนี้คือการเข้าไปขโมยวิชาของสำนักต่างๆนะครับเพราะตัวนี้น่าจะไม่ใช่สำนักหอกน่าจะเป็นสุยเมิ่ง
我少侠珍重，须知八方风雨，
แล้วก็มีแบบ
江湖
ไปเอาวิชาของยอดยุทธ
险恶。
อันนี้น่าจะเป็นยอดยุทธยาจก เออ ก็โดนตบตกเขาไปร้อง ก็เป็นกิมมิคฮาๆเล็กๆน้อยๆของเกมเลย หลังจากตกเขามาก็เจอถ้ำลับตามคอนเซปต์เลยครับ จอมยุทธตกเขามาเจอถ้ำลับได้เคล็ดลับวิชาขั้นสูงอะไรประมาณนี้ นี่ก็จะฝึก นี่เขาก็เรียนรู้ว่าอาจจะเป็นก้าวกระบี่หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ครับอาจจะเป็นแบบ วิชาลับสุดยอด แต่ดูท่านี่เหมือนก้าวกระบี่เลยนะ เป็นวิชาดาบอะไรสักอย่าง ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้เป็นวิชาไทเก๊กแนวแนวบูตึงครับนี่ หยุดความเคลื่อนไหวแล้วทำ damage หอกสายฟ้าก็มา วิชาพินเทพก็มา อันนี้เป็นการแบบไทเก๊กอ่ะ ก็คือรวมพลังระยะไกลแล้วดีดกลับ กระบี่เวทออกแนวแบบบูตึงกระบี่เซียนประมาณนี้กระบี่สาวๆนะครับ อันนี้กระบี่แบบลำสวยงามมากเป็นของผู้หญิงงอไบอะไรประมาณนั้น แล้วก็รถเข็นนี้เป็นของ หนึ่งในสี่มือปราบเป็นออกแนวแบบสกุลถังอาวุธลับ เทพหอกประมาณนั้น แล้วก็ดาบมารเออก็คือดาบยักษ์ แล้วก็ skill ฮูลาฮูปกับเพื่อนเออก็คือใช้เพื่อนเป็นอาวุธ อันนี้น่าจะเป็นดาบเวทบูตึงครับ ถึงไม่ใช่บูตึง นายก็เป็นบูตึงได้ แล้วก็มี skill ซุนโงกุลก็คือดราก้อนบอลก็มาครับ ก็คือใส่มาหมดแล้วตอนนี้ ไม่มีอะไรจะใส่ก็จะใส่มาแล้วเออดากงบงดราก้อนบอลรวมพลังประมาณนั้น ก็เป็นคลิป ที่ ทำให้เราได้เห็นว่าเกมมีความหลากหลายในการออก skill หาวิชา แล้วก็เป็นจุดเด่นหนึ่งที่ก็ไม่ได้ใหม่อะไรสำหรับคนที่เล่นเกมกำลังภายในก็จะรู้แล้วมีเกมหนึ่งก็คือเก้าอิมเก้าหยินของเราที่มี skill ที่หลากหลายอิสระมากๆ มีคัมภีร์มีวิชาแบบหลักร้อยอ่ะก็คือหากันได้กันยาวๆ เพราะว่าเกมก็เปิดมาหลายสิบปีแล้ว ดังนั้นก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่เป็น masterpiece สำหรับคนที่ชอบแนวกำลังภายใน แต่ว่าเกมนี้ก็จับตรงนั้นยกมาส่วนหนึ่งมาทำเป็นของตัวเองทำวิชาให้ดีขึ้นทำให้มันมีท่าที่สวยขึ้นตามยุคสมัยที่มีกราฟิกสวยอะไรประมาณนั้น ก็ทำให้แบบ คนที่ชอบแนวแบบหาวิชาใช้ความหลากหลายของ skill ไม่จำเจว่าสำนักนี้จะต้องอยู่อย่างนี้ตลอด ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนสำนักก็อาจจะอยากจะแบบมีการ mix skill mix mix แบบผสมมั่วเออยำซั่วอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะถูกใจระบบใหม่ๆแบบนี้ หรือว่าระบบการสลับวิชาอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็คือคลิปหนึ่งของ Justice ที่จะเปิดวันที่ สามสิบเดือนหกที่จะถึงนี้ก็อีกไม่กี่วันครับประมาณสามสิบวัน ผมทำคลิปนี้ก็ประมาณเกือบกับปลายปลายเดือนของเดือนห้าแล้วประมาณนั้น โอเค นี่ก็คือ Justice เปิดมาก่อน ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดู Moonlight Blade ครับ ที่บอกเลยว่าถึงแม้จะไม่เป็นคลิปนะครับ เป็นเว็บไซต์ เพราะว่าคลิปตอนนี้ยังมีไม่มาก แต่ผมคาดว่าประมาณวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้าเดือนหกเนี่ยก็น่าจะมีคลิปนู่นนี่นั่น แล้วก็ อาจจะไม่ได้มาทำคลิปต่อแล้วนะ เพราะว่าถ้าทุกครั้งมีคลิปแล้วต้องมาทำคลิป มีคลิปซ้อนคลิปอย่างนี้มันก็รู้สึกจะเป็นการสแปมคลิปหรือว่าแบบสแปมคอนเทนต์มากไป ดังนั้นก็อยากให้เพื่อนๆที่สนใจไปติดตามกันในกลุ่ม Moonlight Blade Mobile Garena Thailand อะไรก็ว่าไป หรือว่าถ้าสนใจ Justice ก็ไปติดตามกลุ่ม Justice Mobile อะไรก็ว่าไปครับ เพราะมีทั้งสองกลุ่มมีคอนเทนต์อัปเดตตลอดเวลา โอเค เราไปดูข้อมูลจาก Moonlight Blade Mobile Number one กำลังภายในดั้งเดิมที่ยืนหนึ่งที่สุดไป โอเคครับ เรามาดูข้อมูลในฝั่งของ Moonlight Blade Mobile Serve จีนนะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตล่าสุดแล้วก็น่าสนใจบ้าง เปิดมาด้วย paragraph แรกก็คือแฟชั่นที่มีความเขาเรียกว่าทำกิจกรรมกับ พวกสถานีอวกาศของจีนนะครับ เป็นการเฉลิมฉลองว่าจีนประสบความสำเร็จ สามารถส่งยานขึ้นดวงจันทร์อะไรประมาณนี้เขาก็ทำแฟร์โคกันอะไรประมาณนี้ มันก็เลยออกเป็นธีมแบบ อวกาศนิดนึง มีความเป็นแบบทันสมัยนิดนึงเออแบบหลุดธีม เรียกว่าหลุดธีมเลยก็ได้นิดนึงสำหรับ Moonlight Blade เพราะว่าธีมหลักๆของมูนจะเป็นแบบกำลังภายในดั้งเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบวันเฉลิมฉลองหรือว่าครบรอบอะไรสักอย่างของเขานะครับ เขาเขียนไว้ผมแปลคร่าวๆแล้วนะ ก็จะเป็นแบบเฉลิมฉลองแบบเกมเปิดมาหลายปี ห้าหก ปีอะไรประมาณนี้สำหรับทั้งเวอร์ชัน พี ซี แล้วก็เวอร์ชัน mobile ที่เปิดมานานนะครับ เปิดมาอย่างต่ำก็ สามสี่ ปีก็ว่าได้เออประมาณนั้น และที่น่าสนใจแล้วก็ผมคิดว่าเหมาะสมกับ Moonlight Blade ที่สุดนั่นก็คือการขยายเนื้อเรื่องไปกับซีรีส์ของท่านอาจารย์โกเล้งในเรื่องอื่นๆนะครับ อย่างเช่น เล็กเซียวหงอะไรประมาณนี้ หรือว่าเรื่องต่างๆของท่านอาจารย์โกเล้งอย่างเช่นชอลิวเฮียงก็มีโอกาสที่จะมาโลดแล่นใน Moonlight Blade เหมือนกันนะครับในอนาคต แล้วก็มีการอัปเดตพวกแบบระบบต่างๆ กราฟงกราฟิก ระบบถ่ายรูประบบการจัดท่าทางนะเท่าที่ผมแบบแปลๆคร่าวๆ แล้วก็มีกิจกรรมมีมินิเกมอะไรต่างๆ ที่สามารถที่จะเล่นได้แบบสนุกยิ่งขึ้น หรือว่ามีความหลากหลายมีอิสระในการสร้างสรรค์ยิ่งขึ้น และที่สำคัญแล้วก็เป็นทีเด็ดของเขาเรียกว่าข้อมูลตรงนี้เลย นั่นก็คือการเปิดตัวสำนักใหม่ที่ชื่อว่ากระบี่อมตะ หรือว่ากระบี่เทพ หรือว่ากระบี่อายุยืนอะไรก็ว่าไป ที่เขาเขียนกำกับไว้ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมลองแปลให้เพื่อนๆดูนะ ก็นิกายใหม่ นิกายใหม่ก็คือสำนักใหม่นั่นแหละครับ แล้วก็นิกายดาบอายุยืน ถ้าแปลตรงๆทื่อๆดาบอายุยืนก็ไม่น่าจะใช่ ก็เลยแปลว่าเป็นกระบี่อมตะ หรือว่าดาบอมตะอะไรประมาณนั้น แล้วก็มีการอัปเดตระบบของตัวเกมที่เยอะขึ้น อย่างเช่นมีการใช้ เอ ไอ เข้ามาใน เอ็น พี ซี เหมือนกับบางเกมเออมีการแบบใช้ เอ ไอ เหมือนกัน แล้วก็มีการอัปเดตเอ่อ engine ของเกมที่ทำให้ภาพสวยขึ้น กินประสิทธิภาพน้อยลง แต่ว่า ซี พี ยู อะไรอะ Dimensity อะไร Dimensity อีกค่ายหนึ่งอะที่ไม่ใช่ Snapdragon ก็ยังกำหมัดอยู่สำหรับคนที่ใช้ ซี พี ยู รุ่นนั้นที่ รู้สึกจะมีปัญหาเกมเด้งตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ แต่ว่าที่จีนนะครับเขาจะมีบริการหนึ่งที่ผมก็คิดว่าเหมือนจะแพร่หลายเหมือนกันสำหรับวงการเกมจีนนั้นก็คือการเล่นเกมผ่านคลาวด์แล้วก็ที่ไทยก็เหมือนจะมีบางเจ้าหรือว่าที่ทั่วโลกก็เหมือนจะมีเหมือนกันเพื่อนๆลองไปหาข้อมูลเองนะก็คือเราไม่ต้องไปอิงว่าสเปคเราจะเป็นอะไรแต่ว่าเรารีโมทไปเล่นผ่านคลาวด์ของเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการนั้นๆไปเลยข้อดีคือเราปรับกราฟิกได้สุดแบบสุดๆไปเลยก็คือกราฟิกสวยแล้วก็ถ้าเราเล่นในเซิร์ฟเวอร์ที่มันใกล้กันอะ ping อะเหมือนกับเราเล่นอยู่ในแบบในมือถือของตัวเองเลยแต่อาจจะแบบเขาเรียกว่าไม่ได้ real ขนาดที่แบบเล่นในมือถือนะเพราะว่าในมือถือยังไงมันก็แบบส่งกันแค่ ping แต่นี่เหมือนจะต้องส่งพงส่งภาพมาด้วยอาจจะเอาไว้แบบลงดันหรืออะไรประมาณนี้แต่เท่าที่ผมเห็นคนจีนเล่นนะครับก็คือความ delay มันก็ไม่ได้เยอะมากก็คือสามารถเล่นได้เล่น ถ้าไม่ซีเรียสถึงขนาดแข่งขันเอาเอาชิงจังหวะ ศูนย์จุดห้า วิอย่างเงี้ยก็สามารถเล่นกับพวก cloud game ได้แล้วก็จ่ายเป็นรายชั่วโมงอะไรก็ว่าไปสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องแบบมือถือเก่าหน่อยไม่สามารถเล่นเกมภาพสวยได้หรือว่ายังไม่พร้อมสำหรับที่จะไปถอยมือถือใหม่หรืออะไรว่าไปนู่นนี่นั่นก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เขาเรียกว่าดีนะสำหรับคนที่เล่นเกมแล้วก็ไม่ได้แพงนะครับถ้าในไทยก็ประมาณอาจจะชั่วโมงละห้าบาทเออหรือว่าหนึ่งบาทอะไรก็ว่าไปอันนี้อยู่ที่ผู้ให้บริการแต่ว่าที่จีนเท่าที่ผมรู้มาก็คือชั่วโมงละหนึ่งหยวนหยวนหนึ่งก็ประมาณสี่บาทก็ประมาณห้าบาทประมาณนี้หนึ่งชั่วโมงก็ห้าบาท ก็อ่ามันสำหรับ อ่ามันเหมือนกับพูดยากอ่ะเพราะว่าในสังคมของคนไทยเราก็อาจไม่อยากจะเสียสักบาทเลยแต่จริงๆอ่ะยังไงผมก็คิดว่าเราก็เสียเวลาชีวิตนะไม่ก็เสียค่าไฟด้วยไม่ก็เสียหลายอย่างดังนั้นก็ไปชั่งน้ำหนักดูกันเองนะครับว่าจะลงทุนตรงนี้หรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือว่ายังไงแต่นี้คือพูดถึงของที่จีนนะครับเพราะว่าของที่ไทยบริการพวก cloud game อะไรอย่างนี้ผมยังไม่เห็นแพร่หลายหรือว่ามีคนเอามาเล่นจริงจังอะไรประมาณนี้ก็เอามาพูดคุยกันไว้ก่อนว่าที่จีนหรือว่าที่พวกประเทศชั้นนำเขามีบริการอะไรแบบนี้สำหรับแก้ปัญหาเรื่องนี้ว่าไม่ต้องมีเกมเขาเรียกว่าเด้งในอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนี่อะไรก็ว่าไปส่วนหัวข้อต่อมาก็คือแฟชั่น ไอ้แฟชั่นเนี่ยผมผมไม่ต้องพูดก็ได้นะครับเพราะว่าเขาอัปเดตแบบ แม่งจะทุกเดือนอ่ะคือทุกเดือนจะต้องมีแฟร์แล้วก็ไม่ใช่แค่ Moonlight Blade นะไอเกมจีนตัวใหญ่ๆตัวท็อปๆไม่ว่าจะเกมอะไรครับหากินกับแฟร์ก็คือเน้นแฟร์เน้น emo เน้นท่าทางดังนั้นตรงนี้เป็นจุดขายของเขาที่จะแบบเขาเรียกว่าจุดทำเงินของเขาเลยเขาก็จะอัปเดตถี่ที่สุดถี่กว่าระบบอื่นๆถี่กว่าระบบนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปก็คือแฟร์คือให้จะเป็นจะตายยังไงก็ได้หนึ่งเดือนต้องเขียนแฟร์มาให้ได้อะไรประมาณนี้คือเป็นพันธกิจหลักสำหรับเกม เอ็ม โอ ของจีนซะส่วนใหญ่ที่เป็นแนวๆนี้นะครับก็จะไปเน้นที่แฟร์ส่วนหัวข้อต่อมาก็เป็นแบบการทำเขาเรียกว่าช่วยสังคมอะไรประมาณนี้มีการบูรณะสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกราฟิกในเกมไหมนะครับแต่ว่า เท่าที่แปลแล้วก็อ่านคร่าวๆมาก่อนคือเหมือนเขาแบบ มีการแบบสนับสนุนให้คนเล่นไปช่วยสังคมตรงนู้นเล่นเกมแล้วก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปช่วยสังคมไปสร้างเมืองไปทำสถานที่ท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้มากกว่านะยังไม่เกี่ยวกับเกมนะเพราะว่าถ้าภาพสวยแบบในรูปนี้ก็อาจจะโหดมากนะแต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า Moonlight Blade ของเราเนี่ย ผู้ถือเขาเรียกว่าผู้ถือหางอยู่เนี่ยเขามีเงินแบบเป็นเจ้าสัวอย่างเงี้ยไอ้เรื่องทำระบบทำอะไรเนี่ยมันไม่เกินความสามารถเขาอยู่แล้วเขาก็ไปจ้างคนเก่งๆมาระดมสมองกันทำได้อยู่แล้วถ้าเขาอยากทำนะแล้วก็มันคุ้มกับการลงทุนหรือว่ามันมีแรงฮึดหรือว่าเขายังไม่ได้เอาไปทำโปรเจกต์อื่นหรือว่ายังไม่มีเกมไหนที่เขาแบบจะโฟกัสตลาดใหม่เขาก็สามารถที่จะทุ่มสร้างกราฟิกได้แบบสุดที่สุดของจีนอ่ะเออใช้คำว่าที่สุดของจีนได้ถ้าอยากทำก็สามารถทำได้ขอแค่อยากทำครับเพราะว่ามีเงินสักอย่างอะไรประมาณนั้นแล้วก็มีการบอกว่าเปิด ไอ พี ใหม่นู่นนั่นอะไรนี้ผมก็ไม่ได้แปลละเอียดนะครับก็ประมาณนั้นแล้วก็หัวข้อต่อๆมาก็จะเป็นการแบบเขาเรียกว่าขิงแบบวิวัฒนาการของการอวกาศของประเทศเขาว่าทำนู่นทำนี่เปิดสถานีอวกาศจำลองสถานีอวกาศมีดาวเทียมมีจรวดส่งไปดวงจันทร์หรือว่าส่งไปนอกโลกกี่ดวงแล้วอะไรประมาณนี้ไปเหยียบดาวอังคารเหยียบดาวอะไรของเขาก็ว่าไปนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับมีชุดอวกาศของเขาที่ออกแบบดีไซน์แล้วก็แพ็กเกจล่าสุดที่ทำออกมาสรรเสริญให้กับวงการอวกาศของประเทศจีนนะครับอย่างที่บอกครับก็อย่างที่ผมพูดคุยมาหลายคลิปแล้วว่าเกมอ่ะเกมมันเป็นเหมือนกับซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งของแต่ละประเทศนะครับแล้วเกมจีนเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากเกมเกาหลีมันก็ไม่ต่างจากเกมฝั่งตะวันตกที่ บางอย่างก็จะมีความแบบเข็นวัฒนธรรมของตัวเองสอดแทรกเข้ามาแต่จีนอ่ะเท่าที่ผมดูนะครับจ๋าเลยคือแทรกวัฒนธรรมของตัวเองมาประมาณ เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหลังๆอาจจะมี drop ไปหน่อยเพราะว่าไปทำอนิเมะไปทำแนวโมเอะไปทำแบบแนวเกนชินแนวแบบน่ารักอย่างเช่น Tower Fantasy อะไรเงี้ยก็ว่าไปเพราะว่าเขามีการแบบหาลูกค้าลูกค้ามันมีหลากหลายมีบางคนก็ไม่ชอบเกมจีนครับก็คือเอียนเลยก็คืออ้วกแตกเลยประมาณเห็นว่าอะไรมาลำงิ้วอีกแล้วกูลบทิ้งเลยอะไรนี่ก็มีนะคนจีนที่ไม่ชอบเกมจีนก็มีนะครับดังนั้นก็เขาก็ทำตลาดหลากหลายอะไรประมาณนี้ของเกาหลีอ่ะเท่าที่ผมดูธีมของเขานะครับเกาหลีนี่ไม่อิงชาติตัวเองเลยไม่เน้นวัฒนธรรมตัวเองนู่นไปอิงชาติของตะวันตกก็คือไปทำเอ่อเขาเรียกว่าทำนักรบตะวันตกทำพวกกอบลินทำพวกแบบ Game of Thrones อะไรประมาณนี้เพราะว่าเหมือนเขาแบบจะทำแนวเนี้ยมาจนแบบชินแล้วเพราะว่าตั้งแต่สมัยอดีตนะครับอย่างเช่นเราย้อนเวลากลับไป สิบถึงยี่สิบ ปีอะไรประมาณนี้อย่างเช่น Ragnarok เนี่ยธีมบรรยากาศมันก็ออกเป็นแนวอัศวินนักรบแนวเอลแล้วก็เป็นเขาเรียกว่านวนิยายของต่างชาติที่ไม่ใช่ของเกาหลีด้วยนะ Ragnarok เนี่ยมันมาจากนวนิยายผมจำไม่ได้แล้วประเทศอะไรแต่มันเป็นอิงไปทางนั้นอ่ะก็คือเป็นนักรบเป็นอัศวินเป็นมังกรเป็นกอบลินเป็นอะไรประมาณนั้นน้อยมากที่จะมีธีมแบบมาว่าแบบวัฒนธรรมของเกาหลีมีความเป็นแบบชุดฮังบกชุด แนวอย่างเช่นเหมือนซีรีส์เอ่อ Kingdom อะไรประมาณนี้ที่มีซอมบี้บุกวังหลวงของเอ่อเกาหลีเนี่ยก็เห็นน้อยมากนะแต่หลังๆผมเริ่มเห็นมีแล้วเริ่มมาแล้วอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับเกมเกาหลีนะครับที่จะมีวัฒนธรรมของตัวเองสอดแทรกและล่าสุดอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยเห็นข่าวมันผ่านว่า Black Desert เนี่ยล่องเรือไปถึงเกาหลีแล้วนะครับก็คือมี map ของประเทศตัวเองอ่ะมี map ของบรรยากาศเกาหลีมีวัฒนธรรมมีสิ่งก่อสร้างมีสิ่งปลูกสร้างของวัฒนธรรมเกาหลีแบบจัดเต็มอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการแบบว่าชูโรงตัวนี้หรือว่ามาให้ความสนใจในตรงนี้นะครับก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งเพราะว่ามันก็มีชาวต่างชาติที่เอียน ธีมตะวันตกก็เหมือนกับจีนเอียนธีมจีนก็มีคนจีนไม่ชอบธีมจีนก็มีครับเกลียดธีมจีนเลยก็มีชาวต่างชาติที่เกลียดธีมแบบตะวันตกพวกนักรบกอบลินอะไรอย่างนี้ก็มีแล้วก็มาชอบวัฒนธรรมทางเอเชียอย่างเช่นมาชอบของเกาหลีมาชอบของจีนหรือมาชอบของญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ถ้าญี่ปุ่นมี เอ็ม โอ ที่แบบบรรยากาศของตัวเองแล้วก็มีเอกลักษณ์เด่นๆเหมือนอย่างเช่น Black Desert อย่างเงี้ยผมขอยก Black Desert นะครับเพราะว่า Black Desert เหมือนมันเป็นยืนหนึ่งอะไรแล้วก็ เอฟ ซี เขาหนาแน่นถ้ามีบรรยากาศที่เป็นประมาณนั้นแล้วก็มีธีมมีอะไรของตัวเองประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ว่า Black Desert เนี่ยพูดถึง Black Desert แล้วก็ต้องกลับมา Black Desert ก็คือเขาอิงหมดเลยไงเขาเขาเก็บหมดเลยบรรยากาศนินจาก็มีใน Black Desert ซามูไรก็มีใน Black Desert คลาสอื่นๆก็มีใน Black Desert ผมเนี่ยรอลุ้นอยู่ว่าจะมีกระบี่ไหมใน Black Desert หรือว่าจะมีแบบเส้าหลินหรือเปล่าเข้าไปใน Black Desert ล่าสุดมีหงอคงไปแล้วนะหงอคงแย้มๆเข้าไปแล้วดังนั้นไม่แน่ครับอนาคตอาจจะมีแบบเขาเรียกว่ากระบี่ number one เข้าไปใน Black Desert จริงๆก็มีกระบี่แล้วรู้สึกจะเหมือนกับชื่อมูซาอะไรสักอย่างเขาเหมือนจะใช้กระบี่สองคมอะไรแบบนี้แต่ว่ายังไม่ถึงกับเป็นกระบี่ที่อิงมาจากนิยายจีนไงเป็นกระบี่ที่กระบี่ที่ใช้จริงๆในประวัติศาสตร์อะไรประมาณนี้ก็สามารถที่จะอ้างอิงได้สำหรับเกม Black Desert Number One ของเรานะครับก็ พูดไปพูดมาไปวนเวียนถึง Black Desert อีกแล้วอะไรประมาณนั้นอ่ะเรามาดูคลิปทิ้งท้ายก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะครับมาด้วยแบบความงามสวยๆน่ารักน่ารักก่อนจะจบคลิปกันไปนี้มีสาวๆ Moonlight Blade ชวนมาเล่นเกมนะมาเล่น Moonlight Blade เร็วอะไรประมาณนี้มาเติมเยอะๆเออเห็นเซนนี่ยิ้มแล้วนะเออนี่น่ารักมาก ก็ไปเขาเรียกว่าเหมือนเป็นสถานที่จำลองในดวงจันทร์นะให้เราแบบได้คุ้นชินกับการแบบอยู่นอกโลกก่อนแต่ว่าเหมือนผมคิดว่าน่าจะเป็นที่จีนเป็นแบบสถานที่จำลองมนุษย์ที่ เรียนรู้ก่อนปรับตัวก่อนที่จะไปอยู่ในดวงจันทร์อยู่ไปดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์ดาวเสาร์อะไรของเขาก็ว่าไปอันนี้ผม <laughs> ผมไม่ได้ตามเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อวกาศนั้นเลยไม่รู้ว่าเขาไปไหนล่าสุดเนี่ยที่เขาเฉลิมฉลองเนี่ยเขาไปเหยียบดวงจันทร์หรือไปเหยียบดาวอังคารดาวพุธหรือว่าดาวพฤหัสอะไรไม่แน่ใจแต่ว่าเขาเตรียมตัวไว้แล้วบนโลกทำสภาพอากาศทำบริเวณทำพื้นที่ให้มันแบบ ใกล้ๆกันแล้วก็ใช้สิ่งอำนวยความสะดวก ที่เหมือนเหมือนกันที่เวลาเราขึ้นไปบนอวกาศหรือดาวดวงนั้นเราก็ไปใช้แบบนั้นแหละเราก็เอามาทำบนโลกก่อนให้แบบจำลองให้แบบ เก้าสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนให้มันมีความคุ้นชินกินอาหารอวกาศขับถ่ายในโดมอวกาศอยู่อาศัยในเขาเรียกว่าสถานวิจัยในอวกาศแต่ว่าตั้งอยู่บนโลกก่อนนะเพื่อให้คุ้นชินอะไรประมาณนี้ ก็นี่เป็นทั้งหมดทั้งมวลสำหรับข่าวของเกม number one อันดับหนึ่งของ จีนนะครับนั่นก็คือ Moonlight Blade Mobile นะครับเพราะว่าจะบอกว่าอีกเกมหนึ่ง Number one ก็ไม่ได้เพราะว่ายังไม่เปิดอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าในเวอร์ชัน พี ซี ก็เหมือนกันครับ Moonlight Blade เท่าที่ผมดูนะถ้าความเป็นกำลังภายในดั้งเดิมยังไง Moonlight Blade ก็กินขาดครับ skill อะไรเงี้ย Moonlight Blade ทำมาได้ดีทำมาได้กินขาดจริงๆส่วนเกมอื่นๆอ่ะ เออเหมือนเอากำลังภายในมามาครึ่งหนึ่งเท่านั้นแต่ Moon เนี่ยเขาเอากำลังภายในมา เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ก่อนตอนเกิดมาแรกๆนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำแต่หลังๆก็ต้องมีการปรับตัวเพื่อหาลูกค้าหรือว่าขยายฐานผู้เล่นอะไรประมาณนี้ดังนั้นเขาเลยเป็น number one กำลังภายในดั้งเดิมนะของประเทศจีนที่สุดแล้วสำหรับ Moonlight Blade แล้วก็เป็นเกมของค่ายยักษ์ใหญ่ของจีนนั่นก็คือ Tencent ส่วนอีกเกมหนึ่ง Justice Mobile ก็คือเป็นเกมของค่ายยักษ์ใหญ่เหมือนกันนั่นคือ netease เป็นบริษัททำเกมจ๋าเลยเน้นเกมอย่างเดียวเลยก็คือลงทุนในอุตสาหกรรมเกมสร้างสตูดิโอเกมวุ่นวายแต่เกี่ยวกับเกมอะไรประมาณนี้ก็มีเกมกำลังภายในยืนหนึ่งของเขานั่นคือ Justice Mobile แล้วก็ Justice พี ซี นะครับที่ก็เปิดไปเรื่อยนะครับถึงแม้ว่าจะมีการแบบเก็บ Airtime นู่นนี่นั่นผมก็รู้สึกจะมีคนเล่นมีเขาเรียกว่าฐานแฟนคลับมี เอฟ ซี หรือว่าคนที่ชอบเกมแบบเนี้ยคืออาจจะไม่ได้ชอบกำลังภายในจ๋าหรือว่าดั้งเดิมสุดๆก็อาจจะไปชอบ Justice หรือว่าถ้าคนที่ชอบกำลังภายในจ๋าแบบต้องการความดั้งเดิมสุดๆก็อาจจะชอบ Moon อยู่เล่น Moon อยู่หรือว่าคนที่เบื่อ Moon ก็ไปเล่น Justice คนที่เบื่อ Justice ก็ไปเล่น Moon มันก็สลับกันประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีเกมเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ที่ผมก็ทำคลิปหลายๆเกมไปนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปย้อนดูใน channel ได้ผมก็จำชื่อไม่ได้อย่างเช่น เจ เอ็กซ์ สาม อย่างนี้หรือว่าจะเป็น Blade of Sword หรือว่าจะเป็น เก้า อิม นี่ก็ถือว่าเป็นกำลังภายในนะแต่ว่า ถ้าให้เทียบเหมือนหนังจีนแล้วกันแบบว่าเหมือนพูดตามเขาเรียกว่ายุทธจักรชาวยุทธก็คือยุคของเก้าหยินเนี่ยมันแบบซาไปแล้วมันจบไปแล้วครับมันเป็นเหมือนตำนานไปแล้วอะไรประมาณนั้นประมาณว่ายุทธจักรมันก็จะมีสิบปีมีรุ่นหนึ่งมียอดยุทธคนหนึ่งอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็จะอาจจะเป็นยุคของมูนอาจจะเป็นยุคของจัสติสอาจจะเป็นยุคของนู่นนี่นั่นอะไรก็เหมือนเหมือนสิบปีมียุคหนึ่งของแต่ละยอดยุทธนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปเหมือนแบบหนังจีนอ่ะที่เขาแบบกล่าวขานอะไรกันประมาณนั้นครับ ก็โอเคทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ครับเอามาพูดคุยมาเล่ากันสนุกสนุกอัปเดตข้อมูลข่าวสารสำหรับเกมยิ่งใหญ่ทั้งสองเกมโอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วครับแล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย